อาร์ตูโร่ วิดาล กองกลางชาวชิลี ให้ความเห็นแรงสุดๆ ในเกมที่ปีศาจแดงดำ เอซีมิลานพบ นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดว่า เป็นเกมที่ห่วยที่สุดของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเฉพาะนิวคาสเซิ่ลที่มาเล่นอุดจนน่าเกลียดเกินไป การวิเคราะห์ของวิดาลผ่านแพลตฟอร์มทวิตถึงประสิทธิภาพการเล่นของทีมนิวคาสเซิ่ลในเกมดังกล่าว เป็นเรื่องที่น่าสนใจในทำนองของนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ และเคยสัมผัสการแข่งขันในระดับยุโรป สาลิกาดง ที่กลับมาเล่นในแชมเปี้ยนลีกหลังจากนานถึง2 ทศวรรษ อาจแสดงออกมาเป็นทีมที่รู้สึกตึงเครียด และยังไม่พร้อมที่จะแข่งขันในระดับนี้ อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์และความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนถึงความรู้สึก และมุมมองส่วนตัวของวิดาลเท่านั้น แต่ที่สำคัญคือ นิวคาสเซิลสามารถยืนหยัดและรักษาประตูของตนเอง ไม่ให้ถูกทำประตูได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขัน บางครั้งการแข่งขันในระดับสูงๆ มักจะต้องการเทคนิคและทักษะที่ดีแต่ความมั่นใจ และความตั้งใจในการป้องกันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ประโยคที่รุนแรงของวิดาลทำเอาแฟนบอลหลายๆ คน ต่างไม่พอใจกันเป็นแน่นอน ในเมื่อเขาพูดว่า แต่เจ้าพวกทึ่มจากมิลาน สู้กับนิวคาสเซิลมันทำให้ผมโคตรผิดหวัง นิวคาสเซิลโชคดี เพราะพวกเขารู้ว่าจะต้องวิ่งไล่บอลยังไง ไม่อย่างนั้น พวกเขาคงไม่ได้มาจนถึงจุดนี้ ผมไม่เข้าใจว่านิวคาสเซิลจบอันดับ 4 ในลีกได้ยังไง แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะพวกเขาน่าขยะแขยงที่สุด พวกเขาต้องกล้าเสี่ยงในการเล่น เพราะมันเป็นแมตช์แรกของพวกเขา ต้องแสดงอะไรออกมาให้เห็นมากกว่านี้ พวกเขาทำผมโกรธมาก